เราดูข่าวเครียดๆทำข่าวเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องนางงามในประเทศไทยที่เขา fight กันระหว่างสองบริษัทนะ พอมาดูน้องลิซ่าแล้วทำให้เราแบบรู้สึกแบบ กัดพวกแอนตี้เบาๆเหมือนกันลูกสาวดิฉันก็แรงนะคะนางเป็นคนสู้คนนะคะ ปกตินางจะไม่ออกมาโต้ตอบหรือไม่อะไรเลยเอ็ดบอกไปแล้วว่าลิซ่าเนี่ยเขาจะใช้ความสามารถใช้ perform ใช้ความเจริญก้าวหน้าความปังความดังความเลิศความเชิดอย่างเงี้ยตบหน้าพวกไอ้พวกแอนตี้ที่แบบออกมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกมาเหมือนชอบมาจิกกัดน้องแต่วิดีโอเนี้ยแรง bitch บอกมาซีว่าทำไมเธอถึงรักฉัน เพราะว่าเงินไง money money อะไรเป็นแฟนตัวยงของ Maroon 5 อยู่แล้วว่า ถ้า เป็นอย่างที่ฉันคิดถ้าเขาเอาน้องมาจริงๆนะมันจะเป็นอะไรที่ปังมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็พักเรื่องนางงามเรื่องเครียดๆมาคุยกันเรื่องที่แบบจรรโลงใจกันนะคะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปอวยลูกสาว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 ก็คือลูกสาวของดิฉันนะคะน้องลิซ่าและลิสามโนบาลก็คือเสิร์ฟฉ่ำๆไม่ให้เวลาอีแม่ได้พักกันเลยได้ให้เวลาแบบว่าลิลลี่ได้พักได้เหงาหงอยเศร้าสร้อยกันเลย ก็ปล่อยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน stage performance บ้าของเพลง Rapunzel ก็คือ Hair Down Like Rapunzel นะฮะ ปล่อยผมยาวไปเลยสิคะ อ่อยผมยาวอ่อยให้ผู้ชายปีนขึ้นมาเลยค่ะ อะไรประมาณนั้น
Head down, feeling like Rapunzel. Keep your dog as a
ก็ขอบคุณสำหรับคนที่แบบ QR code แล้วก็ Super Thanks นะ คุณประภัสสรนะครับ แล้วก็คุณทองทิพย์นะคะ ที่ QR code มาให้เป็นกำลังใจ support ช่อง Eddy Voyage365 นะครับ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์อวยลูกสาวของ Eddie นะคะ ก็เป็นกำลังใจโดยการ QR code เลี้ยงน้ำชากาแฟ Eddie ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks มาได้ ก็วันนี้จะพูดถึงวิดีโอที่แบบว่า โอ้โห คันเกียวใจกระเทยมาก เพราะว่ากระเทยทุกคนอยากเป็นราพันเซลนะฮะ เพราะว่า <laughs> สวยมีนมผมยาว ผมยาวแบบเลยตูดไปอีกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ hair down เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ผู้ชาย แบบปีนขึ้นมาแบบว่า <laughs> คือวิดีโอเนี้ยมันจะ เนื้อเพลงเอ็ดไปดูคร่าวๆก็มีความแรงมีความแอบจิกกัด ไม่รู้ทำมาเพื่อ เหมือนทำมาเพื่อแอบกัดพวกแอนตี้เบาๆเหมือนกันลูกสาวดิฉันก็แรงนะคะนางเป็นคนสู้คนนะคะปกตินางจะไม่ออกมาโต้ตอบหรือไม่อะไรเลยเอ็ดบอกไปแล้วว่าลิซ่าเนี่ยเขาจะใช้ความสามารถใช้ perform ใช้ความเจริญก้าวหน้าความปังความดังความเลิศความเชิดอย่างเงี้ยตบหน้าพวกไอ้พวกแอนตี้ที่แบบออกมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะออกมาเหมือนชอบมาจิกกัดน้องแต่วิดีโอเนี้ยแรง bitch บอกมาซีว่าทำไมเธอถึงรักฉันเพราะว่าเงินไง money money อะไร
That's money. That's motherfucking money.
tie-in แบรนด์หลุยส์วิตตองในเพลงมีการบอกว่าเฮ้ยใช้ชีวิตไปเลยแบบเอามาเมาให้หัวทิ่ม spend ให้แบบสุดไปเลยเพราะว่าฉันเป็นแบบ rich girl อะไรประมาณเนี้ยก็มีความเราชอบนะ beat เพลงเนี้ยมันเหมาะกับ ที่เขาปล่อยเพลงเนี้ยมาเราเข้าใจเพราะว่าเหมือนน้องเพิ่งไปแสดงที่เทศกาลดนตรีโคเชล่ามาใช่ไหมแล้วแบบว่า เพลงเนี้ยมันเหมาะกับเวลามีคอนเสิร์ตเวลามี stage performance เพราะมันจะมีความโจ๊ะโจ๊ะมีความเฮลเฮลเราได้ยินเพลงนี้แล้วเรารู้สึกว่า beat มันคล้ายๆเพลงตอนนั้นของ Miley Cyrus ที่ตอนเขาดังๆตอนที่เขาออกอัลบั้มแรกๆเพลงอะไรว่า Party in the USA อะไรประมาณนี้เวลาแบบอยู่ในคอนเสิร์ตมันจะมันแล้วแบบมันจังหวะโยกโยกมันจะแบบมาเน่ <laughs> มาเน่เข้าใจป่ะเราก็เออมันก็มันดูแล้วมันก็ดีอ่ะมันก็สนุกดีถ้าไปอยู่ในคอนเสิร์ตน่าจะโจ๊ะน่าจะมันเลยอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เอชอบของวิดีโอเนี้ยเหมือนน้องเขารู้แหละว่า ลิลลี่คิดถึงเขาตอนเขาอยู่ YG เนาะก็มีความแบบย้อนยุคไปนิดนึงมีความแบบ costume มีความเป็นบาร์บี้บาร์บี้มีความเป็นลิซ่าผมยาวมีความเป็น pink และคือแต่งหน้าสวยมากแต่งหน้าแบบว่ามีความวัยรุ่นอะมีความแบบ Gen Z มีความแบบ มันน่ารักอะน่ารักมีความ fierce กีมีความแบบเสิร์ฟอะเสิร์ฟในสิ่งที่แบบเราอยากเห็นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามาปล่อยมาถูกจังหวะทำให้เรา นึกถึงภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ตอนที่อะไรวะมาโก้ร็อบบี้เล่นอะเรื่องนั้นนะที่มันดังมากๆเลยสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันได้วายนั้นแล้วเพลงมันก็โจ๊ะโจ๊ะดูแล้วเนื้อเพลงมันก็แรงดีมันก็ bitch มีแบบคำหยาบคายเยอะมากเลยก็วิดีโอเพลงนี้อาจจะขอข้าม <laughs> ขอไม่แปลแล้วกันแต่ขอสรุปคร่าวๆว่า เหมือนทำมาเพื่อด่า <laughs> เหมือนทำมาเพื่อแบบดิฉันก็สู้คนนะคะกัดแอนตี้กลับนะคะว่า bitch อะไรเงี้ยแบบ อีพวกปากไม่ดีอะไรเงี้ยมากัดฉันใช่ไหมฉันมีเงินฉัน spend ฉันปาร์ตี้ฉันแบบเป็นผู้หญิงแบบเลิศเลิศเชิดเป็น empower woman อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็เนี่ยฉันประสบความสำเร็จแล้วไงแล้วไงบอกสิ บอกสิว่าทำไมเธอถึงรักฉันบอกสิว่าทำไมเธอถึงชอบฉัน money money แล้วเพลงมันมีความแบบ แล้วมันมีความแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมีความเป็นคาวบอยคาวบอยที่มีความเป็นบาร์บี้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบมันก็ดูแล้วก็เราดูข่าวเครียดๆทำข่าวเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องนางงามในประเทศไทยที่เขา fight กันระหว่างสองบริษัทนะพอมาดูน้องลิซ่าแล้วทำให้เราแบบรู้สึกแบบ relax ขึ้นอะไรเงี้ยเห็นอะไรสวยๆงามๆเห็นอะไรที่เราอยากเห็นก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะที่จะมาอวยลูกสาวยังไงนะคะเหล่าดาราคนเผือกเนี่ยต้องแบบมีเฮแน่นอนเพราะว่าเอ็ดอะตาม IG ของ Maroon 5 ใช่ไหมแล้วเขาแบบว่าโพสต์ภาพล่าสุดที่เป็นภาพแบบผู้หญิงแบบขายาวมีสะโพกหันหลังให้แล้วแบบมันคับคลายคับครายังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยและฉันเป็นแฟนตัวยงของ Maroon 5 อยู่แล้วอะ ถ้า เป็นอย่างที่ฉันคิดถ้าเขาเอาน้องมาจริงๆนะมันจะเป็นอะไรที่ปังมากมันเป็นอะไรที่ปังทั้งตัวลิซ่าเองแล้วก็ตัว Maroon 5 ตัววง Maroon 5 ก็ stay tuned คิดว่า MV หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องปล่อยมาเร็วๆนี้แน่นอนคิดว่าต้องเป็นเซอร์ไพรส์ระดับโลกแน่นอนอีลูกสาวคือเสิร์ฟฉ่ำเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นอัปเดตมาอย่างเงี้ยก็มาตามจาก IG นะแล้วส่งขอให้ FC อย่างเงี้ยส่งอะไรมาบางทีเอสเห็นช้าหรืออะไรเงี้ยส่งมาให้ inbox ทาง IG หรืออะไรก็แล้วแต่นะส่งมาอะไรเงี้ยแล้วเอ็ดดี้จะได้มาทำคลิปอวยลูกสาวกันเยอะๆนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สนับสนุนช่องได้นะคะโดยการยิง QR code หรือไม่ก็ Super Thanks วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย